กำไลแก้วนางขวัญสหชาติร่วมกับประกายรุ้งค่ะ แก้วเม็ดนี้เป็นแก้วจากบ่อแม่วะอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ วัดขนาดเม็ดได้อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดคูณสองจุดสาม เซนติเมตรค่ะนำมาขึ้นเรือนเป็นกำไลข้อมือ มีเพชร ซี แซด ล้อมรอบกรอบเม็ดค่ะกำไลวงนี้เป็นแบบตะขอขึ้นข้างนะคะ มีความแข็งแรงและสวยงามมากๆเลยค่ะ แก้วนางขวัญไม่บ่อยมากนะคะ ที่เราจะพบเจอที่สหชาติร่วมกับประกายรุ้งค่ะ และแก้วเม็ดนี้นะคะเขาจะเป็นสีม่วงเข้มๆค่ะ เมื่อนำไปต้องกับแสงเราก็จะเห็นเลยนะคะว่าด้านในมีผลึกของแก้วประกายรุ้งที่สวยงามชัดเจน เมื่อกลิ้งแล้วก็จะเห็นประกายของสีรุ้งสะท้อนออกมาให้เราเห็นสวยงามมากๆเลยค่ะ และได้อิทธิคุณของทั้งแก้วนางขวัญและแก้วประกายรุ้งด้วยนะคะ ถ้าหากท่านใดค่ะที่ชื่นชอบแก้วนางขวัญนะคะกำไลชิ้นนี้ถือว่ามีความสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ ด้วยว่าการที่ประกายรุ้งจะร่วมกับนางขวัญไม่ได้เจอบ่อยเลยนะคะกำไลแก้วนางขวัญสาชาติประกายรุ้งเป็นอัญมณีแห่งพลังเมตตาเสริมเสน่ห์และวาสนาค่ะ มีความเชื่อมาแต่โบราณนะคะว่าช่วยเสริมเมตตามหานิยมเป็นที่รักใคร ใครเห็นใครก็เอ็นดูค่ะ ช่วยหนุนนำเสน่ห์แบบนุ่มลึกไม่แรงแต่ตรึงใจ ส่งเสริมวาจาการเจรจาค้าขายพูดแล้วคนเชื่อคนฟัง ช่วยเรียกขวัญกำลังใจและพลังชีวิตให้จิตใจมั่นคงไม่หวั่นไหวค่ะ และยังเชื่ออีกนะคะว่าเป็นแก้วที่ช่วยส่งเสริมให้เจอเจอคู่ครองที่ดี ครอบครัวมีความรักใคร่สามัคคีปรองดองค่ะ สำหรับแก้วประกายรุ้งนะคะ มีความเชื่อมาแต่โบราณเช่นเดียวกันค่ะว่าเป็นพลังแห่งความสมดุล ช่วยเปิดทางโชคลาภวาสนาและโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ เหมาะกับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือผู้ที่รู้สึกว่าชีวิตติดขัดต้องการแรงหนุนจากพลังงานดีๆรอบด้าน ช่วยคลี่คลายให้ดวงดีขึ้นค่ะ และในด้านจิตใจพลังชีวิตนะคะ ก็ยังช่วยให้ใจสงบลดความกังวล ปรับอารมณ์ให้สดใสมองโลกในแง่ดี ช่วยปกป้องพลังงานลบและสิ่งไม่เป็นมงคลอีกด้วยค่ะกำไลชิ้นนี้นะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ค้าขายออนไลน์ ผู้ที่ค้าขายมีหน้าร้านค่ะ ผู้ที่ทำงานบริการ งานที่ต้องใช้คำพูดวาจา และงานที่ต้องใช้การเจรจาเป็นหลักค่ะ และผู้ที่ต้องการเสริมเสน่ห์เสริมดวงแบบละมุนนะคะ และผู้ที่ทำงานประจำต้องการความรักความเมตตา ให้เจ้านายรักลูกน้องเกรงขาม มีเสน่ห์กับผู้คนรอบข้างค่ะกำไลแก้วนางขวัญสาชาติประกายรุ้งไม่ใช่แค่ความสวยสะดุดตานะคะแต่คือเครื่องประดับมงคลที่ช่วยพยุงใจช่วยเสริมดวง และเพิ่มเสน่ห์ให้ชีวิตในทุกๆวันค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบแก้วนางขวัญอยู่แล้วนะคะ และกำลังมองหาแก้วนางขวัญที่โดดเด่นสวยงาม แบบกำไลชิ้นนี้นะคะ แอดมินขอนำเสนอเลยค่ะว่า ในระยะเวลาหลายปีแล้วนะคะ ที่แอดมินไม่ได้เจอเจอเม็ดสวยแบบนี้นะคะ ถ้าหากท่านใดถูกตาต้องใจท่านสามารถที่จะทักแอดมินได้เลยค่ะ โดยที่ท่านสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าคลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ